แล้วมาจิ้มครับ อัสซัมเซายัง ลุยมาแล้วโดนลุมสองอัสซัมเซายังใช้ความเก๋าบังบอลแล้วก็โดน หวดล้มลงไปเรียกฟรีคิกให้กับทีมได้อีกครับ โอ้แล้วเหลืองหรือเปล่าชินภัทร กับ อัครวินเข้าไปช่วยกันสกัดตรงนั้นเนี่ยผู้ตัดสินว่ายังไง
อืม ดูก่อนครับ อืม โอ้โห มีเสียงเฮแล้วฮะ โอ้โหเตะบอลอัด
ชินภัทร
อืม
ดูครับว่า ใบอะไรครับชินภัทรลีออกใบเหลืองแล้วครับ
ครับ
อื
อืม
ม ใบเหลืองหรือเปล่า เหลืองขั้นต่ำครับ
นี่เราเรายังไม่ได้เห็นการยืนยันนะครับ ว่าเกิดอะไรขึ้นนะครับ เพราะเมื่อสักครู่เนี่ยภาพตัดอยู่ที่ภาพช้า โอ้โหแดงเลยครับ
ใบแดงครับ เจ้าเฟยศิวกรครับโอ้โหเป็นใบแดงครับไม่ใช่เหลืองครับ
โอ้ ไปทำอะไรครับศิวกร อ่าดูหมายเลขสิบครับศิวกรเตียกูลเหมือนพูดอะไรสักอย่างนั่นแหละครับ เหมือนพูดอะไรสักอย่างครับ แล้วผู้ตัดสินครับ โอ้โหศิวกรเหมือนกันครับศิวกรภูดมแจกแรงแจกแดงเลยครับแดงเลยครับแดงไดเรกเลย
ศิวกรภูอุดมครับ แจกใบแดงให้กับศิวกรเตียตระกูลครับโอ้โห
อืม ไม่ได้เกี่ยวข้องกับจังหวะนี้เลยนะครับศิวกรเตียกูลครับ
แต่อาจจะไปไปใช้คำไป
ใช่ครับ
คำพูดที่ไม่เหมาะสมนะครับ
อืม
โอ้โห
พูดอะไรสักอย่างใช่ครับ
ศิวกรก็เลยต้องไล่ศิวกรออกจากสนามไปครับนี่ครับจังหวะประวัติศาสตร์ครับศิวกรภูดมไล่ศิวกรเตียตระกูลออกจากสนามครับ
โอ้โหแล้ว อืม